นี่ครับ ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม เราอยู่ตรงภูทับเบิกแล้ว แต่ยังไม่ถึงยอดนะ นิดนึงครับ มาดูถนนเลข3 ด้วย
แพนหมอกให้ดู
นี่ครับ ดูหมอกซะก่อน ขึ้นเต็มเลย สดๆครับ กับบรรยากาศ อีก 4 กิโลจะถึงยอดภูทับเบิกครับ ที่ผ่านมามีฝนตกมาเรื่อยๆฮะ แต่ก็ ตอนนี้ถนนแลดูเริ่มแห้งแล้วนะฮะเนี่ย เมื่อกี้ตกมาพอสมควรเหมือนกัน เราต้องใส่เสื้อกันฝนมาเนาะ อันนี้เริ่มดีนะครับ จากนี้ไปนี่ฮะด้านบน ขึ้นไปอีกประมาณ 4 กิโลก็จะถึงแล้ว ขี่รถ อะไรนะแกรนด์ฟิโน่125 ยามาฮ่าครับ ยามาฮ่าแกรนด์ฟิโน่125อ่ะ บ๊ายบายหน่อย ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม